Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่ Fortune Mouse เหมือนเดิมนะกับโค้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะเหลืออีกไม่กี่ EP แล้วนะเราจะได้ ไปเริ่มเกมใหม่กันจะดีนะมา80รอบไป bet 10ไปก่อนนะ มารอบนี้ว่าไง เทอร์โบไปดิเพื่อน รื่นปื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 น มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยโอ้โหลงมา ส้มอีกแล้ว บ้าเอ้ยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะ เอ้ยมาเว้ย ได้อยู่ วายก็มาดีอยู่นะแต่ทำไมเจ้าถึงแบบ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะ โอ้โห บางคลิปผมก็แหลกนะขอโทษด้วยนะครับผม มันอยู่ที่ระบบ system นะ ไม่ใช่ระบบ system หรอกคอมกูนี่แหละไอ้เหี้ย บางทีก็ดีบางทีก็ร้ายนะ ได้อยู่โอ้โหจังหวะนี้ว่า วายอยู่โอ้ บ้าเอ้ย เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่โอ้ยเท่าไหร่วะ66 บาทนะ นี่ bet 10นะครับผม bet 10อยู่นะเอ้ยมาเว้ยโอ้โหเฉียงเฉียงมา ได้อยู่ ได้หนึ่งแถวก็ดี ดีกว่าไม่ได้สักแถว ดีกว่าไม่ได้สักแถวลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆมาเรียงเอ้ยแต่ผมยังไม่เคยลองสูตรพันตายนะพันรอบ พันรอบนะมันจะดีจะเร็วนะ มาแล้วแบบโอ้โหไม่ลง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 แต่พันรอบไม่ดีนะ ผมว่ายังไงก็ไม่ดีหรอกโอ้โหได้อยู่ ผมว่าเยอะไอตัวยันมันก็วายเต็มช่องแล้ววะเพื่อนแต่มันมายากนะ อย่าหวังให้มันมาเลยดีกว่ามันมาทีก็ร้องเลยเหี้ย ถอนไปดิครับจะรอเหี้ยอะไรเอ้ยได้อยู่โอ้โหสองแถว ได้อยู่นะ เท่าไหร่เพื่อน300 บาทนะรางวัลก้อนโตเฉยๆนะ มาอีกหรือเปล่าโอ้โหประทัดวะ เอ้ย พี่แกไม่โดดเกาะหลังคาเลยว่ะ <laughs> ไอหนูตัวนี้แม่งไม่โดดเกาะหลังคาเลยเว้ย เอ้ย66นั่นแหละ ปึ๊บขึ้นมาแล้วกัน step เดิมนะ15 บาทไป80นั่นแหละสวยงามนะครับผม ไปเรื่อยๆมาเรียง ไปดีๆมาเรื่อยๆนะ เฮ้ยจัดมาหรือเปล่าโอ้ยส้ม ส้มอีกแล้ว โอ้ส้มนี่โคตรเกลือนะโอ้ผมเล่นมาหลายแบบ โอ้โห ทั้งเสือทั้งวัว ส้มนี่คือแย่สุดแต่เกมนี้คือถั่วแม่งแย่สุด โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย ส้ม พูดส้มก็มา ส้มโอ้ยไม่ส้มทั่ว เอาประทัดว่าได้อยู่ ได้อยู่ถือว่าได้อยู่นะ ลงมาเรื่อยแล้วกัน ลงมาเรื่อยๆแล้วกันโอ้ย มันหลอกมาให้ดีใจไงเห็นไหม ใช่ไหม ผมว่ามันหลอกมาให้ดีใจเว้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะจากไป สภาพมันดูไม่ได้เลยเฮียสภาพมันดูไม่ได้เลย มาก่อนส้มโอ้ โอ้ โอ้ส้มอีกแล้วสัตว์เอ้ย มาเว้ยมาเว้ย ไม่เข้าโอ้ไม่เข้าอีกแล้วอะไรวะเนี่ยวายมาสองตัวอะไรวะ โอ้ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยนะโอ้โหทุกคน แม่งไม่เข้าจริงเว้ย กักชิบหาย เอ้ยมาเว้ยมาเว้ยสวยได้อยู่ เอ้ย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  เอ้ยมาเว้ยถั่ว เฉียงเฉียงมาเฉียงเฉียงมาว่าไง โอ้ มาเว้ย เดี๋ยวขอคิดก่อนนะจะเอา step ไหนนะ มาเริ่มกันเลย80ไปแล้วกันโอ้โหรอบนี้ต้องมาไง รอบนี้ต้องมาแล้วปะ รอบนี้ต้องมาแล้วปะ เอ้ย เรียบร้อย bet 25นะนี่คือ bet 25นะเพื่อน bet 25 บาทนะครับผม โอ้โหไม่เข้าจริงเว้ย เฮ้ยเอาจริงดิไม่เข้าจริงเว้ย โอ้โหไอตัวยันอัครานี่แม่งไม่มาว่ะ มาเว้ย ได้อยู่ กินวายรัวๆเลยเว้ยกินวายรัวๆเลยนะ แต่แม่งไม่มา ไม่เข้าใจไม่รู้เป็นไร กินวายรัวๆโอ้โห มันเป็นระบบเดียวนะกับเสือวัวเสือวัวแต่แบบเสือวัวนี่มีคูณ10โอ้มาแล้วจังหวะนี้ปีนขึ้นหลังคาไปแล้วครับผม ปีนขึ้นหลังคาไปแล้วผม มาแบบไม่ต้องลุ้นมาไม่ต้องลุ้นมาไม่ต้องลุ้น มาไม่ต้องลุ้นโอ้โหได้อยู่ได้อยู่โอ้ยถั่วอย่ามาเลย ขอร้องละประทัด ประทัดก็ได้ประทัดก็ได้ อะไรก็ดี300 บาทสัสเอ้ย300 บาทนะ ปีนหลังคาทั้งทีมึงเอา300 บาทให้กู โอ้พระเจ้าเถอะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเลยนะ เอ้ยมาไว้มาไว้มาปีนหลังคาอีกแล้วผมไม่น่าไว้ใจมันเลยนะ เอ้ยประทัด ประทัดแม่งไม่มาเว้ยเพื่อน เฮ้ยว่าวิว่าไงโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรก็ได้ขออะไรก็ได้ แต่อย่า อย่าเป็นถั่วอย่าเป็นส้มขออะไรก็ได้โอ้เรียบร้อยผม ใช้ได้วะเพื่อนมาสิวะ เฮ้ยใช้ได้สิเพื่อนมาสิวะ มาได้จนได้โอ้ยมาอีกรอบว่ะเฮ้ยหลังๆมาโดดรัวๆเลยเว้ย เอาเรื่องว่ะ อย่างชอบเลยนะ อย่างชอบเลยว่ะเพื่อนเอ้ยเอาไงดีเนี่ย450ไอ้สัตว์ กูนี่ขำเลยโอ้ยกูไอตัวรางวัลนี้มาอีกแล้วโอ้โห500พระเจ้าไอ้เหี้ยนี่แค่มาสอง ไม่กี่แถว500โอ้โห ได้อยู่ลงมารัวๆ ขอทีโอ้ขอทีไปทีเลยนะ ขอทีไปทีเลยเอ้ย มาว่ะ เท่าไหร่225 บาทนะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เอ้ยส้ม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  มาเว้ยเอ้ยทั่วทั่ว มีทั่วไหม มีทั่วไหม บางมีทั่วไหม หมดก๊อกหมดก๊อก ไปอีกรอบแล้วกันโอ้โห50เลยนะ เวลา50นะ จะมาอีกหรือเปล่าวะ โอ้ยเวลา50นะ ไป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 ต่อเนื่อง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 อย่าหยุด โอ้โหได้1แถว2แถวว่ะ1,330 บาทนะหม1,030 บาทนะ โอ้โห ถือว่าจัดจ้านอยู่ถือว่าจัดจ้านอยู่ นั่นแหละนั่นแหละถั่วก็ได้ถั่วก็โดนอยู่ เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยผมไปปีนหลังคา ปีนหลังคาสิวะเพื่อน <laughs> มันไม่ได้ปีนนะคือมันเกาะหลังคาวะเพื่อน โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย2แถว600 2แถว600ไปไอสัตว์ ถือว่าได้อยู่ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่โอ้โหไม่ได้แย่ที่ทำนะผมไม่ได้แย่ เอ้ย หมาส้ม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 ได้อยู่ส้มได้อยู่โอ้โหประทัดมาวะ ประทัดมาเว้ย โอ้โหลงรัวๆสัตว์เอ้ย ลงรัวๆเลยนะ ลงรัวๆเลยนะ ลงรัวๆเลยนะลงรัวๆโอ้โห เงียบกริบ ไอ้สัตว์เอ้ยเงียบกริบ สัตว์เอ้ยเงียบกริบ เงียบกริบโอ้โหได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ยอย่าบอกนะมาแค่นั้นอ่ะเพื่อน เจ้าอย่าบอกนะมาแค่นั้นอ่ะ <coughs> มาแบบนิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ยโหคอกูเป็นที่อะไรเนี่ย คอเป็นหมูย่าง คอเป็นหมูย่างเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยอย่านะเพื่อนโอ้ อะไรวะ ขอไปอีก30 รอบดิ ขอคุยกับท่านผู้ชมก่อน ยังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะมาถึง EP โค้งสุดท้ายนะอยากได้เกมอะไรให้ผมเล่นนะเล่นได้หมดเลยนะยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้ละวันนี้ ถ้าสนใจนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะ ไปละเพื่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายเหี้ยอะไรรอก่อนเฮ้ยเป็นไงสับขาหลอก <laughs> สับขาหลอกเขาเดี๋ยวมึงก็ไม่โดนหรอก เดี๋ยวมึงก็ไม่ออกหรอก มาหรือเปล่าโอ้ย ได้ว่ะ 1,000 บาททวน 1,000 บาททวน ถือว่าใช้ได้อยู่นะ 1,000 บาททวน โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วเท่านี้
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ